พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ฝุ่น ควัน แดด แสงสีฟ้า ความเครียด
ไม่ยังทำพลาดอีกกี่รอบแล้วเนี่ย
ค่ะ ขอโทษค่ะ
ฝุ่น ควัน แดด แสงสีฟ้า ความเครียด
อายุก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
หยุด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 โดนมาเยอะแล้ว
เพราะเรารู้ว่าคุณต้องเจออะไรบ้าง EXOLOGY กระตุ้นการทำงานยีนชะลอวัยของเซลล์ ด้วยนวัตกรรม Exosome ที่ได้รับการจดสิทธิบัตรจากประเทศเกาหลี ช่วยฟื้นฟูผิวจากมลภาวะ รวมนวัตกรรมล้ำสมัยสำหรับคนไม่อยากแก่ ยิ่งทายิ่ง Young แล้วคุณล่ะ ทายัง EXOLOGY